มีฝูงนกครับด้านหน้ามีฝูงนกครับ เมื่อไหร่ที่มีฝูงนกแสดงว่าเรดาร์เราบอกทำการแล้วว่าตรงนั้นมีปลา เดี๋ยวเราจะเอา เรือลากปลาโอไปลากผ่านฝูงนก หรือว่าใกล้เคียงฝูงนกให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะให้ปลาโอเห็นเหยื่อเรา นกฝูงใหญ่เลยครับ ด้านหน้าเรานี่เอง ฝูงนกครับทุกคนฝูงนกฝูงนก ฝูงนกเพียบเลย อ่าอ่าดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วทุกคนดึงแล้วทุกคน ดึงแล้วทุกคน น้องดึงมา น้องดึงมา
ไม่มันเกากองแล้วรู้ กองข้างหน้า
โอ้ย โอ้ย สักตัวได้ไหมน้อง
ตัวสองตัวได้ ได้ตัวไหมตัวสองตัว
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเครื่องบินเราหายไปแล้วครับเครื่องบินเราจมหายไปแล้วเครื่องบินเหลืองเรา
โอ้
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวช่วยปลดว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเขาเย่าละเอาวางให้ดีใจ
อืม ผ่านพอมาถึงก็เอาเลยนี่ครับฝูงนกครับเรดาร์ครับ
เรดาร์เรดาร์
เรดาร์เรียกปลาครับทุกคน
เรดาร์ธรรมชาติ
เรดาร์ธรรมชาติครับ
<laughs>
ฝูงนกมีเมื่อไหร่เราวิ่งหาเลยครับ
อันนี้ไอ้มันอยู่แก่คนหากิน
เออ
ถ้าว่าหากินเป็นแหล่เป็นมันมันก็ได้ไง
ยอดครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเครื่องบินจมดิ่งมาแล้ว
วู้ ฮู้ มีสองตัวหรือเปล่า
สองสองตัวมาปะ วางให้พี่ก่อนวางนี่ มาเดี๋ยวปลดให้ อืม
อืมหนึ่งตัว หนึ่งตัวแล้วครับทุกคนหนึ่งตัวแล้ว สองตัว สองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งไหมอีกตัวหนึ่งไหมอีกตัวหนึ่งไหมครับ อีกตัวหนึ่งไหม สามตัว
โอดำด้วย
อุ้ยอุ้ย
นะ ปลาโอดำปลาโอดำ มันจะมี
โอ้ดำครับทุกคน
มันจะมีสองโอนะมีโอแตงกับโอดำ
โอ้
ยิงเลยอ่ะยิงไปนู่นเลย ยิงลงน้ำดิ
ยอดเลยครับคุณพ่อสุดยอดเลยครับคุณพ่อ Very good เอาละครับ ไปกันต่อครับทุกคน โอ้ด้านล่างสามครับผม โอ้ สุดยอดครับวู้ฮู้
วันหลังเลย
จอ
เต็มลังแล้วอันนี้
เต็มลังแล้วทุกคน
เอาน้ำแข็ง
<laughs>